ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามี 2 mission นะครับ
สวัสดีค่ะ
mission แรกเลยคือเราอ่ะจะต้องย้ายออฟฟิศ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในที่ที่เราเล็งเอาไว้ครับ
อืม จริงๆ คืออันนี้เป็นแถวออฟฟิศเราอยู่แล้วค่ะ
ส่วน mission ที่2เนี่ยครับทางอาคารเนี่ยเขาอยากให้เรานอกเหนือจากพาดูออฟฟิศแล้วเนี่ยเขาอยากให้เราพาดูตัว
อืม ค่ะ
Gaysorn Amarin ที่เขาเพิ่ง renovate เสร็จครับ
ใช่ค่ะ ก็คือนอกจากออฟฟิศแล้วเนี่ยเราจะพาดูส่วน retail ด้วย ซึ่งที่นี่นะคะ character ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนข้างในแบบใหม่หมดจดเลย ถ้าเกิดเดินเข้าไปข้างในเนี่ยจำไม่ได้เลยแล้วร้านที่เขาคัดมานะคะ
ครับ
เรียกว่าเป็น selected shop ทั้งนั้นเลยค่ะ หลายร้านเนี่ยเป็นสาขาแรกในประเทศไทยค่ะ
โอเค แล้วมันมีความพิเศษมากยังไงไปดูกันครับ
ค่ะ พี่วินจำได้ไหมว่าที่เนี่ยจริงๆ สมัยก่อนเขาเป็นห้างโซโก้หรือเปล่า
โอ้ยแน่นอนสมัยพวกเรายังเด็กๆครับ
พวกเรายังเด็กๆค่ะ
ใช่
ซึ่งเดิมนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นแมคโดนัลล์สาขาแรกในประเทศไทยที่วินมาแบบกินแม็กฟิชแบบบ่อยมาก
ใช่ โอเคซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อก่อนคือโซโก้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นที่ดินของเกสรอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณนู้นละ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีกลุ่มเอราวัณซึ่งเขาทำโรงแรมด้านข้างด้านนู้น
ทางเอราวัณเนี่ยเขาก็มาสร้างตึกนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ เกสรอ่ะเขาก็กลับมา take กิจการตรงนี้ เพื่อกลับมาบริหารเองแล้วก็renovate ใหม่หมดค่ะ ซึ่งที่เนี่ยนะคะก็อย่างที่เห็นว่าลักษณะของตัวสถาปัตยกรรมอะมันมีความสวยงามมาก เพราะว่าเขาดึงเอา element ของเสาโรมันอะมาใช้
ซึ่งผู้ออกแบบครับก็คือท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณครับ
อืม อืม
ก็ท่านอาจารย์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นปรมาจารย์สถาปนิกคนไทย
เป็น master เลย
เรียกว่าแบบมีชื่อเสียงมากในสมัยนู้นนะครับ
ค่ะ สัญลักษณ์ของเสาโรมันที่เขาเอามาใช้อะค่ะ มันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งในสมัยก่อน ซึ่งตัว
ใช่
element สำคัญก็คือตัวเสาไอออนิก แต่ว่าบินไม่แน่ใจว่าตัวโค้งๆของเสาไอออนิกอะพี่วินว่าเขาทำมายังไง
ทุกต้นนี้มันดูเหมือนกันหมดเลยเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งเอามือแบบฉาบปูนกันนะครับ
อืม
ก็คือเขาจะใช้เทคโนโลยีเรียกว่า GRC
อื
GRC คือ
ม
Glass Reinforced Concrete ก็คือเรียกว่าคอนกรีตเสริมใยแก้วข้างในนี่แหละ
เรียกว่าเป็น living legacy อะถึงแม้อยู่มา 40 ปี แต่ก็ยังดูแข็งแรงมั่นคงอยู่
ดีไซน์ signature ของที่นี่เลยนะครับก็คือตัว skylight ข้างบนที่เห็นกันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
คือมันจะเป็น skylight ที่ถ้าเราอยู่เมืองนอกเนี่ยเราจะเห็น Rose Window ตามโบสถ์ต่างๆใช่ไหมที่นี่เนี่ยเขาเอา
อืม
Rose Window Design เนี่ยเอามาประยุกต์กลายเป็นลายดอกไม้ไทยเป็นดอก
เป็นดอกพิกุล
เป็นดอกพิกุลเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็น
ค่ะ
skylight ที่เป็นกระจกแล้วก็มีครีบคอนกรีตอย่างนี้เขา renovate ใหม่แล้วเขาก็มองว่าเฮ้ยเอากระจกข้างบนที่มัน maintenance ยากเนี่ยออกซะจริงๆเนี่ยข้างบนนี้จะมี layer ของหลังคามาอีกหนึ่งชั้นเป็นแบบโครงสร้างเป่าลมครับเบาๆอยู่ข้างบน
ค่ะ คือแสงลงมาได้ค่อนข้างเยอะ
ใช่แล้วก็ layout ทั้งหมดเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนหลายจุดเหมือนกันอย่างเช่นโถงตรงนี้เมื่อก่อนมันจะมีบันไดมีบันไดเลื่อน
ใช่ค่ะ
เขาก็เคลียร์ตรงนี้ทั้งหมดให้มันกลายเป็นโถงที่แบบดูโดดเด่นสวยงาม
จริงๆ ตรงเนี้ยพื้นเขาก็ทำใหม่ แต่ว่าลักษณะของตัวหินนะคะเขาทำให้มันดูแบบมีความ
ดีไซน์ใหม่
mix old กับ new เข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะเวลาเรามาเดินช้อปปิ้งอ่ะมันจะมีความแบบ shade and shadow แบบสวยงามมากในแต่ละวัน
ใช่ ครับตอนนี้เราสองคนนะครับเดินออกจากตัว Gaysorn Amarin แล้วก็จะลองพาเดินไปด้านนู้นก็คือไปทางเกษรเซ็นเตอร์
ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะเขาเรียกว่า R Walk คำว่า R ก็คือราชประสงค์ค่ะบนนี้ก็คือเป็นสกายวอล์กนะคะที่เชื่อมทั้งหมด 18 ตึก โดยคนที่สร้างนะคะก็คือสมาคมผู้ประกอบการย่านราชประสงค์ค่ะเขาใช้งบทั้งสร้างแล้วก็ดูแลถึงพันล้านเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ คุณชายซึ่งเป็นน้องของคุณชาญนะครับเขาจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเป็นประธานของกลุ่มนี้
แกเป็นนะใช่เป็นแบบนายกสมาคมเลย
ใช่ซึ่งเขาก็คิดถึงเรื่องการแบบดูแลรักษาแล้วก็การ maintenance ด้วยเขาก็จะมีรปภเนี่ยคอยเดินตรวจตาตรงนี้ทั้งหมดเลย24 ชั่วโมง 5-6 คนแล้วก็จะมีกล้อง
ค่ะ ค่ะ
CCTV อยู่ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าปริมาณคนที่เดินต่อวันเนี่ยนะคะสูงถึง 150,000 คนเลยค่ะ
เช่นเมื่อกี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวอยู่กลุ่มหนึ่งเดินเดินอยู่แล้วเขาก็น่าจะเดินสะดุดอะไรสักอย่างเท้าเป็น่แผล
ใช มีทีมเข้าชาร์จแบบปฐมพยาบาลทันทีอ่ะเราเห็นแล้วเราแบบประทับใจมาก
ไม่รู้เมื่อกี้ถ่ายรูปทันหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวลองมาดูครับ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนั้นครับ
ค่ะ
โอเคตอนนี้เราพูดถึงเกษรวิลเลจนะครับทั้งหมดเนี่ย3อาคารเนี่ยครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยรวมกันทั้งหมดเลยประมาณ 200,000 ตารางเมตรเลยครับแล้วก็ร้านค้าเนี่ยมีมากถึง200ร้านค้าเลย
ค่ะโดยที่เกษรวิลเลจนะคะมีทั้งหมด 3 อาคารปิมอยากจะขอเริ่มพูดตั้งแต่เกษรทาวเวอร์ก่อนตึกนั้นเนี่ยนะคะเขาจะเป็นออฟฟิศที่เป็นตึกสูงเลยลักษณะอาคารนะคะเขาจะดูแบบมีความ modern เลยค่ะแต่ว่า character พิเศษนะคะก็คือจะเป็นออฟฟิศที่มีพื้นที่ outdoor เนี่ยอยู่ด้วยพนักงานนะคะทั้ง 3 ตึกเนี่ยสามารถไปใช้ facility ตรงนั้นในการ relax ได้เลยค่ะ
ตึกที่เราอยู่กันตรงนี้ครับจะเรียกว่าเกษรเซ็นเตอร์ครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเรียกว่าเกษรพลาซ่า
ก็ดูรู้เลยว่าเราอายุเท่าไหร่กัน <laughs> ค่ะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่รวม Luxury Brand เลย
ไฮโซมาก
จนถึงปัจจุบันแล้วก็ข้างบนนะครับก็จะมีพื้นที่ออฟฟิศอีก3ชั้น
และตึกที่เพิ่ง renovate ใหม่ล่าสุดนะคะก็คือ Gaysorn Amarin เอาจริงๆตึกนั้นนะคะเป็นตึกที่มีพื้นที่ออฟฟิศมากที่สุดเลย character ที่โดดเด่นนะคะก็คือตรงโพเดียมอาคารที่เป็น retail นะคะจะมีความ postmodern และส่วนตัว tower นะคะจะมีความ modern ค่ะ
ครับมาพูดถึงงานออกแบบนะครับสถาปนิกที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับชื่อวิลเลียมลิมครับเขาจะเป็น lead designer ที่ทำงาน interior กับตึกเกษรทาวเวอร์ที่อยู่ด้านหลังด้านนู้นนะครับแล้วก็รวมทั้งพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็งาน interior ฝั่งด้านหลังนะครับก็คืองาน Gaysorn Amarin ครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆคุณวิลเลียมลิมนะคะเขาเป็นสถาปนิกที่มีความ international มากเลยผลงานที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะคะก็คือโรงแรมมิเลเนียมมิตซุยการ์เด้นที่โตเกียวค่ะแล้วก็มารีนาเบย์แซนด์ที่สิงคโปร์
ใช่
โดยที่จะมีกิมมิคเล็กๆจุดหนึ่งนะคะที่ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นนั่นก็คือตัว cocoon ที่อยู่ด้านหลังของวินนะคะตรงเนี้ย cocoon เขาแปลว่ารังไหมค่ะพี่วินซึ่งเขาอ่ะจะเหมือนแบบพยายามแทนความหมายของการเป็นจุดกำเนิดของแบบสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆซึ่งถ้าเกิดว่าการลิงก์กันก็คือแบบเกสรใช่ไหมเป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง
cocoon ก็คือรังไหมที่แบบอาจจะเติบโตมาเป็นผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในแบบระบบนิเวศเดียวกันทำให้ตัวดอกไม้และเกสรเนี่ยเติบโตขึ้นมาค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นพื้นที่ลิงก์ระหว่างอาคารใหม่กับอาคารเก่าฝั่งด้านนี้แล้วก็จะมี cocoon อันเล็กๆอีกฝั่งหนึ่งที่เมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วนะครับอยู่ที่ตรง หน้าทางออกของตัว Gaysorn Amarin แล้วก็ตัว R Walk
ตรงเนี้ยนะคะจะเป็นด้านข้างของห้างซึ่งเป็นจุด drop off ที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้างแล้วก็ออฟฟิศค่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีความสะดวกมากเวลาที่เหมือนผู้บริหารเขาขึ้นมาประชุมใช่ไหมคะเขาก็สามารถแวะเล่รถตรงนี้ได้เลย
ครับ โอเคสิ่งที่สังเกตได้นะครับแค่เดินผ่านจากโซน outdoor เนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ยตั้งแต่ข้างนอกแล้วนะมันจะมีอโรมามีกลิ่นที่
มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวที่เขาแบบสร้างมาโดยเฉพาะ
ใช่แล้วก็ ที่นี่เนี่ยเขาก็แบบปรุงน้ำหอมเนี่ยมาสำหรับพื้นที่ตรงนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็ดีไซน์โดยวิลเลียมลิมสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันจะดูมีความ tropical แล้วก็ดูรีสอร์ทใช่ไหมคะพี่วิน
ก็เรียกว่ามีความไม้มีความแบบต้นไม้อะไรอย่างนี้อยู่ค่อนข้างเยอะมันทำให้ดูแบบเข้ามาแล้วมันดูแบบร่มรื่นเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันข้างใน
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เราเข้ามาใน Space Office อันหนึ่งครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่เช่า 600 ตารางเมตร ชั้น 16 ครับ
ค่ะ
ก็เป็นวิวฝั่งด้านหันไปหาทิศใต้แล้วกัน
ตัวพื้นที่เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นของตึก Gaysorn Amarin พื้นที่ออฟฟิศทั้งหมดเลยค่ะ เขาจะมีอยู่ประมาณ 24,000 ตารางเมตร แต่ละ floor area เนี่ยค่ะ 1 ชั้นเขาจะมีประมาณเกือบเกือบ1,400 ตารางเมตร จอดรถได้ประมาณ 600 คัน ส่วนออฟฟิศเนี่ยค่ะจะเป็นชั้น 6 ถึงชั้น 22 ถ้าในมุมมองคนที่จะเช่าออฟฟิศอะเราควรจะดูอะไรบ้างคะ
โอเค เราคงต้องดูภายนอกกับภายในนะครับ
ค่ะ
ถ้าภายในเนี่ยดูเรื่องความเปิดโล่งเป็นสำคัญก่อน กระจกรอบๆข้างเลย ถึงแม้มันจะเป็นอาคารเก่านะครับ
เขาให้กระจกเยอะ
เป็น curtain wall เนี่ย
นะ ค่ะ
รอบๆอาคารเลย เรื่องแสงเข้ามาเนี่ยโอเค เรื่องวิวคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งทุกด้านเนี่ยเปิดโล่งหมดละส่วนด้านฝั่งด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกชั้นหนึ่งก็เรียกว่าหันไปหา BTS เปิดโล่งแน่นอน
จริง ๆ มีบางวิวที่มีวิวพระแม่ลักษมีด้วยนะ เราสามารถมูจากออฟฟิศได้เลย
เรื่องที่ 2 คือความโล่งของตัว structure เท่าที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมขับรถเข้ามาที่จอดรถข้างล่างนะครับมันจะเห็นเลยว่าบางช่วงที่จอดรถเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
3 คัน บางช่วงเป็น 4 คัน แปลว่าอะไรเสาเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาถึงข้างบนใน space เช่า
อ๋อ มันมาจากในเสา
ใช่ ฉะนั้นเราจะรู้ได้เลยว่าอย่างน้อยความกว้างเสาเนี่ยต้องอยู่ในช่วงแบบ 8-9 เมตร ถึง 10-11 เมตรเลย ฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าเห็นเสาน้อยแล้วกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเสามันต้นใหญ่นะ
เรามองในคนที่แบบคนที่จะเช่าอ่ะ อันนี้ก็ผ่านเนาะ
ใช่
เพราะว่า floor to ceiling ก็ค่อนข้างโปร่งโล่ง
ถ้า floor to ceiling เนี่ยครับที่เนี่ย 2.6 ถือว่าไม่ได้แย่ละกัน แต่ถ้าเราอยากได้บางพื้นที่เนี่ยโปร่งโล่งกว่านี้เอาฝ้าเพดานเนี่ยออกเปลือยให้มันไปถึงท้องพื้นเลย
ค่ะ
เพราะว่า floor to floor เนี่ยมันสูงประมาณ 2.95 ลบความหนาพื้นนิดนึง น่าจะได้อย่างน้อยน่าจะได้สัก 2.8 ครับ
แล้วก็ตอนนี้เรามองเห็นว่าพื้นที่เขาค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆไม่ต้องกังวลถ้าเกิดใครอยากได้ออฟฟิศที่แบบไซส์เล็กหน่อยเลยอะค่ะ จริง ๆ มันสามารถซอยพื้นที่ได้
เนี่ยเห็นเนี่ยเส้นตรงนี้เลย เส้นตรงนี้เมื่อกี้ทางฝ่ายอาคารเนี่ยเพิ่งบอกเลยว่า อันเนี้ยเขาขายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นพื้นที่ตรงเนี้ยกันมาได้ประมาณสักน่าจะ 150 ตารางเมตร
ใช่
จริงๆ space เนี้ยใกล้ๆเคียงกับ space ออฟฟิศของพวกเราที่นั่งทำงานกันอยู่ทางหลังสวนเลยนะ
ค่ะ
ก็สามารถซอยได้
โอเคค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นที่ 20 นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยวิวเนี่ยมันก็จะโล่งสวยขึ้นอีก ด้านนี้จะเป็นวิวฝั่งด้าน BTS แยกราชประสงค์ชิดลมอะไรต่าง
ความเป็น landlord ที่ดีของทางเกสรนะคะ คือที่เนี่ยนอกจากเขาจะดูแลเรื่องแบบความเป็นอยู่อะไรต่างๆ แล้วเขาดูแลไปถึงแบบเรื่องจิตใจด้วยนะคะเขาจะมีทีมที่เป็นแบบดูแลฝ่ายอาคารอยู่แล้วใช่ไหมคะจะมีพี่คนหนึ่งที่เขาจะเป็นแบบพี่สายมูก็คือพี่มานพ
ใช่
เขาจะเป็นแบบพี่ที่เขาสามารถนำสักการะเทพเจ้าอะไรที่รายล้อมแยกอยู่ได้เลย โดยที่สมมุติถ้าเราเพิ่งย้ายเข้ามาใช่ไหมคะแล้วเราอยากจะแบบไปสักการะเทพเนี่ยสามารถบอกพี่เขาได้เลยพี่เขาจัดให้สามารถนำสักการะเทพได้
อ๋อ
ทำให้ผู้เช่าอ่ะอยู่กับเขานานมากๆ อย่างเช่นคุณชอนโพเอมเนี่ยค่ะ อยู่ที่นี่มาถึงแบบ 10 ปีแล้ว
ถ้าพูดถึงภาพรวมการเช่าแล้วกัน จริงๆ ค่าเช่าที่นี่นะครับประมาณ 1,200 บาทต่อตารางเมตร ตอนนี้เนี่ย occupancy เนี่ยประมาณ 80%กว่าละ
ค่ะ
เมื่อกี้มีอีกอย่างนี้ผมลืมพูดไป สิ่งที่เราต้องดูเลยก็คือพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันที่จอดรถ
ทางเดินต่างๆ
ซึ่งที่จอดรถเนี่ยจริงๆเขากำลังจะทำเพิ่มอีก
ใช่
หนึ่งชั้น
ใช่ค่ะ
ทางเดินเขาทำใหม่ลิฟต์เนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบมาเป็นแบบลิฟต์ระบบ destination แล้ว
Destination
คนเข้ามาถึงไป register ข้างหน้า หรือว่าแบบถ้าเป็นพนักงานมี QR อยู่แล้วเนี่ยคลิกเข้ามาเลยก็เข้าลิฟต์มาได้เลย ส่วนกลางอย่าง pantry เนี่ยก็ตอนนี้เขาก็ renovate ตัว pantry ทำให้มีครบทุกชั้นแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราลงมาจากออฟฟิศนะครับ ดูโซน retail กันบ้าง ก็ถ้านึกภาพสมัยก่อนนะครับ ห้างโซโก้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ
สมัยก่อนแค่ไหน
ตอนนู้นแหละ <laughs> ก็คือเรียกว่ามันเป็นก้อนก้อนหนึ่งเลย เป็นแบบปรับอากาศทั้งก้อน ตอนนี้เนี่ยพื้นที่
ค่ะ
retail โซนหน้าเนี่ยครับสักประมาณแบบ1ใน 4 ของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เขาจะปรับให้มันเป็นโซนแบบกึ่งแบบ semi outdoor
อืม
ถึงแม้มันจะเปิดโล่งแต่เขาก็ยังแบบมีปรับอากาศอยู่เล็กน้อยนะ ให้แบบเดินแล้วเย็นๆได้
อืม ค่ะ
สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลย แล้วก็โด่งดังกันไปเรียบร้อยแล้วเลยก็คือช็อปหลุยส์วิตตอง
ค่ะทีนี้เป็นจะพูดให้ฟังถึงร้านที่อยู่ข้างหลังเรานะคะก็คือโด่งดังเป็น
โอเค
Talk of the Town เหลือเกินก็คือร้านหลุยส์วิตตองค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่เนี่ยมีความพิเศษกว่าที่อื่นก็คือที่เนี่ยนะคะเขามีพื้นที่ใหญ่ถึง 2,000 ตารางเมตรกินพื้นที่ตั้งแต่ชั้น 1 จนถึงชั้นนี้เลยชั้น 2 นะคะเขาจะแบ่งเป็น
ครับ
4 component อย่างแรกนะคะเขาก็จะเป็นตัว exhibition ที่ชื่อว่า Visionary Journey ค่ะอันนี้เขาจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวประวัติของตัวแบรนด์
อือฮึ
ว่ามีที่มาที่ไปยังไงอย่างที่2เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเรื่องคาเฟ่แล้วก็ restaurant ค่ะคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะมีขนมที่แบบหน้าตาน่ารักมากเลยอะ
อยู่ชั้นล่าง
เออแล้วก็มีกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจองคิวมาทานได้
ใช่ส่วนอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็คือร้านกักแกน
ใช่ค่ะตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นร้านอาหารร้านแรกของ LV ในเอเชียใต้เลยใช่ค่ะ
ส่วน C คือช็อปข้างหลังนี่ครับ
Retail ใช่เลยก็คือที่เนี่ยนะคะเขาก็มีสินค้าที่เป็น Limited Edition หลายอย่างเลยอย่างเช่นตัวกระเป๋ารองเท้านะคะอาจจะมีที่นี่ที่เดียวเลย
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันต่อ
ค่ะ
ครับพอเข้ามาในส่วนตรงโซนพลาซ่าแล้วนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งอันเดิมที่เราเมื่อกี้เรามาพูดกัน
อืม
ก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นพื้นที่ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นแบบลานอีเวนต์ได้
Event Hall ใช่
ใช่เขาเคย
ซึ่ง
เอาแบรนด์รถหรูแบรนด์หนึ่งมาน่าจะอาทิตย์เดียวใช่ไหม
โดยที่ อาทิตย์เดียวขายได้แบบว่ามียอดจอง20คันมูลค่าแบบว่าเป็นร้อยล้าน
ใช่ เออ ใช่จริงๆข้างหลังด้านนู้นเนี่ยก็จะมีวิลล่ามาร์เก็ตซึ่งจริงๆพอมันมีวิลล่าเนี่ยอยู่ใต้ retail แล้วก็อยู่ใต้ออฟฟิศเนี่ย
อืม
มันเลยทำให้มันเป็นพื้นที่ออฟฟิศอันหนึ่งที่เฮ้ยมันน่าสนใจนะลงมาซื้อของตรงนี้ก่อนกลับบ้านอะไรก็ได้
โซนด้านหลังที่ทุกคนเห็นเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นโซนที่เรียกว่า The Urban ซึ่งเขาจะมีสินค้าหมุนเวียนอยู่ตลอดอย่างโซนด้านล่างเนี่ยค่ะเขาจะเป็น high brand นิดนึงแต่ว่าก็ยังเป็นดีไซเนอร์ไทยอยู่สามารถเดินเข้าไปดูได้เลยสวยงาม
พอขึ้นไปชั้น2ชั้น3เนี่ยมันก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนไปชั้น2ก็เริ่มจะเป็นแบบ street fashion มากขึ้น
ใช่
ชั้น3เนี่ยจะเป็นแบบพวกงาน craft ที่เขาแบบ curate selected มาแบบหลายๆแบรนด์เลย
อืม โอเค
มาดูกันข้างบน
ค่ะ ค่ะตามที่บิมเล่าให้ฟังนะคะที่เนี่ยร้านเขาจะมีความ selected มากๆแล้วก็มีสาขาแรกในประเทศไทยกันหลายร้านอย่างเช่นด้านนี้นะคะร้านเครื่องสำอางที่ชื่อว่าเรียวอันอันนี้คือแบบสไตล์สวยมากเลย space ดูดีมากเลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ชั้น2นะมีเดียวอันนี้ข้างหลังเนี่ยมีฟิตเนสชื่อเบสชั้นเนี้ยมันก็จะเริ่มเป็นแบบ
อืม ค่ะ
street fashion ละส่วนรอบๆข้างเนี่ยก็จะเริ่มเป็น shop ที่จะเป็นเหมือนแบบพวก wellness
ใช่ค่ะไปยก weight หน่อยไหม
ไม่ต้องไม่ใช่เวลานะครับ
<laughs>
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3นะครับก็ชั้น3เนี่ยจริงๆก็มี shop หลายอย่างเลยข้างหลังเนี่ยจะมีเป็นซาลอนชื่อร้านสลังแฮ
ค่ะ
แล้วก็ด้านนู้นเลยจะมีเป็น
ค่ะ
barber ครับชื่ออดัม
คือร้านอดามอะค่ะเขามีความพิเศษก็คือแต่ละห้องเขาเป็นห้องแบบ
อืม
private เลยสมมติคนอยากมีความเป็นส่วนตัวอยากจะ relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถเสิร์ฟเครื่องดื่มได้ด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเช่นกัน
โอเค ใช่ครับ
แล้วก็ปิมอยากจะพูดให้ฟังถึงร้านอาหารฮิตๆอย่างแรกร้านมิกกี้จริงๆเคยอยู่ที่ปอร์ติโก
อืม อ่า
แล้วก็ย้ายมาที่นี่คือเขาจะมีเมนูดังๆอย่างเช่นข้าวผัดอเมริกันนะคะไก่ทอดวัฟเฟิลอะไรอย่างนี้ร้านที่2ก็คือร้าน Plentiful ก็จะเป็นร้านอาหาร plant based มีสมูทตี้เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับผมพูดถึงร้านนี้
ส่วนร้านนี้นะคะที่เขากำลังประกาศคิวอยู่แล้วตอนนี้รอบ5โมงนะคะก็คือร้าน Copper นะคะเป็นร้านบุฟเฟ่ชื่อดัง
ใช่ถ้าสังเกตร้านพวกนี้นะครับจริงๆจะบอกว่ามันเป็นร้านที่แบบดูเป็นแบบ destination เลยแต่สำหรับคนที่ทำงานที่นี่นะครับเรามีอยู่ชั้น4อีกอันหนึ่ง
อืม
ชั้น4เนี่ยที่นี่เนี่ยเขาจะทำเป็นโรงอาหารซึ่งตอนนี้เขาแบบ
ค่ะ
redesign ใหม่จัดแปลนอะไรใหม่หมดเลยก็
ใช่แล้วก็หลายๆร้านนะคะจะได้มิชลินไกด์ด้วยยืนยันว่าอร่อยแน่นอนสามารถมาฝากท้องได้เลยสำหรับพนักงานออฟฟิศค่ะ
ใช่ ใช่และราคาก็เรียกว่าเป็นกันเองครับใช่
ย่อมเยา ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น 3 เหมือนเดิม แต่ข้ามฝั่งมาฝั่งด้านหน้าอาคารครับ ซึ่งก็คล้ายๆชั้น 2 ที่เป็น LV นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโซน semi outdoor เหมือนกัน ทางเกสรเนี่ยเขาสร้างโซนนี้มาแล้วตั้งชื่อว่าเรนูครับ
ค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะเขาจะแบ่งได้เป็น 3 ส่วนด้วยกัน โซนด้านในนะคะที่ติดกับคอร์ตเนี่ยเขาจะเป็นโซนที่เอาไว้ทานอาหารเช้าชิลๆนะคะ เวลาที่ก่อนเริ่มงานเราสามารถถ้าเรามาเช้านะ
ใช่
มาทานอาหารเช้าก่อนได้เลยโดยเขาจะเสิร์ฟเป็นชากาแฟแล้วก็ขนมปังค่ะ
ใช่ ครับ
ส่วนโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ทานอาหารเที่ยง เราสามารถนัดลูกค้ามา business talk ตรงนี้ได้เลย
ใช่ซึ่งจริงๆ โซนนี้จริงๆเป็นโซนไวน์ครับซึ่งมา Business Talk บวกไวน์ ดิวปิดแน่นอน
<laughs> ค่ะ ส่วนโซนด้านหน้านะคะ อันนี้จะเริ่มสนุกขึ้นละ คือเราสามารถมา hang out ตอนกลางคืนได้ค่ะ มีบูธดีเจอะไรเงี้ย เร่ง speed แบบเสียงแล้วก็volume ขึ้นมานิดนึง
มันก็จะแบบตืดๆเลย
ยาวๆไปค่ะ
ใช่ส่วนข้างบนเนี่ยบันไดที่เราเดินผ่านมาเนี่ยครับฝั่งด้านนู้นเลย ขึ้นไปชั้นลอยข้างบนเนี่ยซึ่งเป็นโซนที่เป็นแบบ private space เรียกว่าเราปิดโซนเนี่ยก็สามารถแบบเป็น
ค่ะ
private party ได้ครับ
ค่ะ ส่วนด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็น Pollen Bar
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เลย ก็คือจะเห็นเป็นดอกไม้นะคะ เพราะว่าเป็นเกสรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย create เครื่องดื่มขึ้นมาจากเกสรดอกไม้ค่ะ โดยตัวที่เป็น signature นะคะ จะเป็นตัว Marigold ซึ่งคือดอกดาวเรืองค่ะ ตรงบริเวณสี่แยกเนี่ยนะคะ จะมีศาลพระพรหมเอราวัณ เวลาที่เขาไปบูชาพระพรหมเขาก็ต้องมีพวงมาลัยใช่ไหมคะ
อันนี้รู้ได้ไงอ่ะ
เขาบอกมาเมื่อกี้
อ๋อโอเค
<laughs> ค่ะ ก็คือเขาจะมีเครื่องดื่มตัว Marigold เนี่ยเสิร์ฟด้วยแล้วก็มีดอกไม้ชนิดอื่นเช่นเดียวกันค่ะ
ล้อมรอบ space ตรงนี้แล้วกัน มันจะมีร้านอาหารอีกหลายร้าน ตรงนี้เลยชื่อ Fat Boy อิซากายะก็จะเป็นร้านที่แบบดังมาเลยจากเอกมัยครับ
ร้านนี้ดัง ค่ะ
ซึ่งเวลาคนมาทานแอลกอฮอล์ตรงนี้เนี่ยกลางคืนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็สั่งจากในร้านเนี่ยมานั่งทานอยู่ตรงนี้รวมกันก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีอีกร้านหนึ่งชื่อว่า Blue Wave ร้านนั้นเนี่ยก็จะเป็นร้านคล้ายๆแบบ American style มีเบียร์อยู่ข้างบน บางครั้งเนี่ยเขาจะเอาเบียร์ tap เนี่ยลงมาแจมกับ space ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ส่วนบริเวณด้านนี้นะคะ ด้านล่างหลังม่านสีเขียวนะคะ อันเนี้ยจะเป็นร้านสเต็กชื่อดังมาจากอเมริกา ชื่อว่า Lawry's นะคะ
ครับ
นำเข้าโดยคุณฟลุกเกริกพลค่ะ
ใช่ดูคลิปกันมายาวแล้ว ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปสรุปดีกว่า ว่าเราจะเลือกออฟฟิศที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้เรามาสรุปกัน 2 เรื่องหลักเลย ก็คือเราอยากจะพูดถึงเกสรทั้งหมดเลยว่าแบบเกสรเนี่ยเขามี DNA ยังไงบ้าง อย่างที่ 2 เลยก็คือทำไมเราถึงอยากมาดูออฟฟิศที่นี่กัน
เริ่มที่ประเด็นแรกนะคะ อย่างแรกตัวตนของเกสรเนี่ยที่เนี่ยนะคะจริงๆอ่ะมันเป็นพื้นที่แบบ Red Ocean ของการทำ shopping mall แต่ว่าทำไมเขาถึงทำแล้วแบบดูประสบความสำเร็จ แล้วก็มีtraffic ที่ดีมาก เขาไม่ได้แข่งด้วยสเกลแต่ว่าเขาแข่งด้วยแบบคุณภาพ เพราะว่าเขาอ่ะเลือก selected shop มาค่ะ คือแบบมันเป็นร้านที่เหมาะกับคนที่เขามองว่าเป็น target จริงๆ เขาไม่ต้องหว่านแหให้มันเต็มไปหมด แต่ว่าเลือกมาแล้วแบบมันโดนใจจริงๆ
ถ้าลองเปรียบเทียบกับ developer เจ้าอื่นแล้วกันนะครับ ที่เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขามี target ของเขาคือรายได้กำไรเนี่ยทุกๆปีเนี่ยมันต้องมีแบบมีขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เขามีเวลาในการทำหนึ่งโปรเจกต์ได้ระดับหนึ่งเขาต้องกระโดดไปทำโปรเจกต์ที่2โปรเจกต์ที่ 3
ใช่จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่
เออฉะนั้นแต่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่เขาไม่ต้องแข่งกับใครอ่ะเขาค่อยๆไป แล้วก็ทำของค่อยๆผลิตของดีๆขึ้นมา บางที่นะครับ landlord เขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ keep ราคาไว้ให้มันแบบคงที่แบบนี้ก็ได้
ใช่มันจะสวิง
ใช่ อย่างเช่น สมมุติว่าตึกเนี้ยเขาใกล้ๆจะปิดแล้ว หรือเขาจริงๆเขาอยากได้ผู้เช่าเข้ามาแล้ว ห้องเนี้ยได้ discount ประมาณ 30%
เดือนแรก
จากราคาตั้งโอ้ย
เดือนแรกถูกมาก
ดูดี ไม่ใช่เดือนแรกดิ
อ่า
เรียกว่า 3 ปีแรก
โอเค
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอปีที่ 4 เนี่ย landlord เขาสามารถขึ้นราคากลับมาเป็นราคาปกติได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็วัดใจกันแล้วแหละต้องเรียกว่า
จะอยู่ไหวไม่ไหว
เพราะว่ามันไม่ใช่ราคาที่เคยรับได้ตั้งแต่แรกเนี่ยแต่เขาก็มีสิทธิ์ขึ้นได้
อืมอืม ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าก็ไม่ work เนาะเราต้องเลือกออฟฟิศที่เราอยู่ได้ไปตลอดแล้วก็อยู่ยาวๆดีกว่า
ใช่ใช่เหมือนเราต้องรู้ตั้งแต่แรกไว้แล้วว่าเราอยู่ได้แล้วมันจะไม่สวิงเสริมประเด็นพี่วินนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เราได้ไปรีวิวคอนโดเทล่าทองหล่อมาอันนั้นก็เป็นผลงานคอนโดมิเนียมอยู่ใจกลางทองหล่อเลยซึ่งมินมองว่าเวลาที่เขาทำลักษณะดีไซน์ออกมาค่ะหรูแบบไม่ตะโกน facility แบบไม่ต้องเยอะแต่ว่าเอาที่แบบคนในคลาสนั้นๆเขาอยากใช้จริงๆอะ
ประเด็นถัดไปเลยครับก็คือเรื่องว่าทำไมเราถึงมาดูออฟฟิศที่นี่ล่ะ
ตรงเนี้ยเป็น super prime location เลย หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยรถติดหรือเปล่า แต่ว่าเอาจริงๆกรุงเทพก็เป็นเมืองที่รถติดแบบหลายๆพื้นที่อยู่แล้ว แต่ตรงเนี้ยดีตรงที่มันสามารถ access ได้ด้วย BTS เลยค่ะ
น้องๆพนักงานทุกคนเลยกว่า 90% ของออฟฟิศเลย
ใช้ BTS
ใช้ BTS กันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการมีออฟฟิศที่อยู่ใกล้ๆขนส่งมวลชนแบบนี้เนี่ยเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างสบายซึ่งนอกเหนือจากการเดินทางแล้วเนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องกินครับ
อืม ใช่ค่ะ
ตอนนี้ออฟฟิศเรามีปัญหามากเลย ก็คือ
เร่ร่อนมากตอนเที่ยง
ด้วยความที่ทุกคนเนี่ยมันไม่ได้มีสถานที่กินข้าวใกล้ๆ ก็มี 2อย่างต้องขับรถออกไปหรืออย่างหนึ่งคือน้องๆต้องสั่ง
อืม
Grab กันเข้ามาขยะเต็มออฟฟิศไปหมดเลยครับ
อืม
ส่วนตัวไม่อยากให้ขยะมันรกโลกขนาดนี้เพราะที่นี่เนี่ยมันมี
ค่ะ
food court
อืม
ที่เรียกว่าแบบร้านเขาเยอะมากเลย
คือร้านหลากหลายมากแล้วอร่อยด้วย
อยู่ข้างบนเนี่ยครับก็เรียกว่าเวลาเที่ยงเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ
ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่พิมอยากจะเล่าก็คือราคาที่เนี่ยเขามีความจริงใจพูดถึงราคาค่าเช่าของ tenant นะคะเวลาที่เราจะมาเช่าออฟฟิศอะค่ะมันจะมีราคาตั้งใช่ไหมคะซึ่งราคาตั้งอะเราสามารถ negotiate ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาจะไม่ได้แบบลดฮวบฮาบขนาดนั้นเขาจะมีความเป็น standard แล้วก็ keep standard นั้นไว้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเราจะเลือกที่นี่ไหม <laughs>
เรามีเวลาอยู่1ปี
อ๋อโอเค
ฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะ shop around ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปว่า
ขอเวลาตัดสินใจก่อน
ออฟฟิศไหนที่เราจะไปครับ
โอเคค่ะ
โอเค
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Gaysorn Amarin นะคะ เทปหน้าทาง
ครับ
Luxury จะพาไปที่ไหน ฝากรอติดตามชมกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ